ครับ คุณจารุวรรณบอกว่ามีอาการท้องผูกขออนุญาตนะครับ3 วัน 4 วันเข้าห้องน้ำทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในแต่ละเดือนนะฮะมีริดสีดวง <laughs> ริดสีดวงที่ไม่ค่อยชอบมาเยี่ยมเยียนเป็นประจำ
ด้วยค่ะ เยี่ยมเยียน
ช่วยเล่าให้พวกเราฟังสิครับว่าอาการที่ว่านี้มันเริ่มมาจากอะไร
เริ่มมาจากตอนแรกนี่น่าจะเป็นอาจจะมีน้องด้วยตั้งครรภ์ก็จะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายด้วยอะค่ะก็จะ จากคนแรกเลยน่าจะประมาณ9ปีที่แล้ว นะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นมาตลอดเลยแล้วเราก็ไม่ค่อยทานอาหาร
เป็นนี่คือขับถ่ายไม่ค่อยได้
เป็นแบบขับถ่ายใช่ตลอดเลยระบบขับถ่ายเป็นอย่างนี้ตลอด3-4 วันบางทีแบบนานจนเราลืมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> จนลืมใช่
แล้วพอขับถ่ายไม่ได้มันมีอาการข้างเคียงไหมฮะ
ก็มีอาการอย่างเงี้ยค่ะริดสีดวงค่ะแต่ว่า
เสียดวง
ไม่ถึงกับรุนแรงมากแต่รู้สึกได้ว่าเป็นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ก็ไม่กล้าพบหมออายค่ะแต่ตอนนี้คงอายไม่ได้แล้วเพราะรู้กันหมดแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะก็ทานพวกผักผลไม้ช่วยด้วยในเรื่องของระบบขับถ่ายแต่ก็มันก็เหมือนถ่ายไม่เต็มที่อะค่ะนั่งยังไงก็
<laughs> ครับ พยายามทุกวิถีทาง
มันก็แค่ออกมาแต่มันเหมือนยังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะรู้สึกอย่างนั้นตลอดทุกเช้า
ครับ
ก็ประมาณ ลูกคนที่สอง
ครับ
ผ่านมาปีหนึ่งลูกก็คือร่วมเกือบประมาณ 7-8 ปีนะคะ
ครับ
ก็ มาทาน BIM นะคะก็ ทานอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์2 อาทิตย์รู้สึกได้ว่าเราคือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ใส่ใจที่ทานเนี่ยเพราะว่าอยากได้สุขภาพมากกว่า
ครับ อ๋อทานเพื่อสุขภาพ
ใช่แต่ยังไม่ได้นึกถึงผลตรงนี้เลยว่าเป็นท้องผูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ถ่ายทนคือทนได้อะค่ะไม่
ครับ ครับ อืม
ได้แบบว่าไปหาหมอไม่ได้พบแพทย์นะคะ
ครับ
ก็ทานปกติมา2 อาทิตย์รู้สึกว่าเราถ่ายดีขึ้นแล้วตอนเช้าตื่นมาเนี่ยต้องเข้าห้องน้ำแล้วปกตินี่ตอนเช้าก็คือต้องรอมันถึงเวลา
รอจังหวะเวลา
<laughs> รอจังหวะเวลาว่ามาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
<laughs> ก็ตอนนี้รู้สึกได้ทุกเช้าเลยทุกเช้าต้องเข้าห้องน้ำตลอดเราก็รู้สึกมันเบาสบายแล้วไม่อึดอัดใช่มันรู้สึกว่าอย่างพวกเป็นสิวมีสิวด้วยตอนช่วงที่ขับถ่ายไม่ปกติจะมีสิวเป็นเม็ดใหญ่ๆออกมาเราน่าจะเป็นแบบเหมือนเราขับถ่ายไม่ดีใช่ไหมคะน่าจะมีผลพวง
<laughs> โอ้ 7-8 ปี มีสิวด้วย ครับครับครับ
ตรงนั้นด้วยแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีตรงนั้นแล้วรู้สึกเบาสบายแล้วก็
อืม
มันโอเคในเรื่องทานได้นอนหลับขับถ่ายได้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีใช่ใช่
กินอิ่ม กินอิ่มนอนหลับ
นอนหลับนี่คือปกติเป็นคนนอนน้อยเพราะว่ามีลูกยังน้อยอยู่ต้องตื่นมาชงนมตอนดึก
ครับ ครับ
ตอนเช้าเช้าอะไรเงี้ยหรือว่าตอนคือเขาตื่นเช้ามากอะ6 โมงตี 5ต้องตื่นมาคอยดู
ครับ
ก็จะนอนน้อยมากตอนนั้นจะรู้สึกเพลียต้องแบบ
ครับ
7 โมงก็ต้องแบบลืมตาขึ้นมาก็จะแบบฝืนไม่สดใส แต่ตอนนี้รู้สึกได้ว่านอน ไม่กี่ชั่วโมงก็พอ
ครับ
รู้สึกได้ว่าหลับลึกหลับแบบสนิทตื่นมาก็รู้สึกสดชื่นนอนน้อยก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วตอนนี้
ครับ ดูใกล้ๆเนี่ย
ดีมาก
ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะฮะเมื่อกี้บอกว่าไม่ค่อยสดชื่นแต่ผมดูใกล้ๆนี่เปล่งปลั่งอาจารย์ขออนุญาตช่วยอธิบายก่อนดีไหมครับแต่ประเด็นนี้ว่ากินอิ่มนอนหลับขับถ่ายดีแปลกเหมือนกันโดยที่ทานครั้งแรกเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพแต่
อืม
มาช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายสีดวงเรื่องของสุขภาพคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยครับเพราะอะไรฮะ
ค่ะ โดยปกติที่เป็นริดสีดวงเนี่ยนะคะ มันจะเป็นได้เมื่อระบบขับถ่ายมันไม่เป็นปกติคืออาจจะท้องผูกมากๆมันแข็งเวลาถ่ายออกมานี่เบ่งออกมานี่มันก็จะคลูดตามหูรูดนะคะ อันนี้ก่อให้เกิดการระคายเคืองหรือบางคนถ่ายเยอะๆเลยถ่ายเหลวอยู่ตลอดเวลานั่นก็ระคายเคืองก่อให้เกิดริดสีดวงได้เหมือนกันทีนี้เวลามันเกิดริดสีดวงเนี่ย มันระคายเคืองร่างกายมันมีการซ่อมแซมมันก็สร้างเป็นติ่งเนื้อออกมานะคะทีนี้ติ่งเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่ของปกติของร่างกายหลอดเลือดที่มาเลี้ยงบริเวณนั้นนะคะมันจะทำงานไม่ปกติเพราะฉะนั้นหลอดเลือดดำก็จะโป่งนะคะเลือดไหลกลับไม่ได้เพราะริดสีดวงมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะอันนี้เป็นหลอดเลือดดำ แล้ว Operation BIM ไปทำยังไงกับริดสีดวงนะคะ
ใช่ครับ
ก็แก้อักเสบแก้ปวดอย่างน้อย พวกนี้พอระคายเคืองถ่ายทีมันก็จะอักเสบใช่ไหมฮะมันก็จะเจ็บปวด Operation BIM มีฤทธิ์ต้านการอักเสบมีฤทธิ์ระงับปวดแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเลือดไหลเวียนเลือดดำก็ไหลกลับได้นะฮะมันก็จะค่อยเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะคะอันนี้ก็เป็นการรักษาริดสีดวงได้ฮะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ก็ทานวันละกี่แคปซูลครับ
เช้า2เย็น2ค่ะ
อ๋อฮะ
อาจารย์ครับแล้วที่กินอิ่มนอนหลับขับถ่ายคล่องหลับลึกๆเนี่ยอาจารย์ยังไงครับ ผิวสวยต่างหากนะฮะอาจารย์ครับ
ครับจริงๆ ทุกคนที่ ใช้ Operation BIM จะรู้สึกจิตใจสบายมากใช่ไหมฮะ จิตใจสบายนะแล้วก็คงจะส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเลือดไหลเวียนดี พอเลือดไหลเวียนดีเราก็นอนหลับสบายนอนหลับสบายนอนหลับลึกร่างกายของเราได้พักผ่อนนะครับระบบฮอร์โมนของเรามันก็ปรับเป็นสมดุลนะครับแล้วด้วยสาเหตุนี้เองที่ทำให้ เรา มีผิวพรรณที่ดีขึ้นนะครับ ชัดเจนไหม นะฮะจริงๆแล้วมีผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อให้ผิวสวยหน้าใสนะครับ คือ อาการทั้งหมดที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ จริงๆถ้าหากว่าเราพูดเป็นยาเราก็พูดไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเราแนะนำถ้าจะแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารว่าบิมนี่ทำยังไง แล้วทำอะไรกินแล้วใช้อะไรได้บ้างเป็นประโยชน์ยังไงได้บ้าง เราพูดได้สบายๆนะฮะไม่เปรียบหรือผิดระเบียบของแผ่นดินอย่างไรนะครับกินแล้วผิวสวยหน้าใส ประโยคแต่ละประโยคที่ผมพูดไปลองดูซิว่าจริงไหม ผิวสวยหน้าใสใช่ไม่ใช่ จิตใจสบาย
ใช่ค่ะ
กินง่ายถ่ายคล่อง
ใช่ค่ะ
สมองว่องไว
ค่ะ <laughs> หลับสนิทอันนี้หลับแบบฝันดีมากด้วย
หลับได้สนิท เพราะฉะนั้นชีวิตยืนนานแน่นอน
<laughs> แน่นอนค่ะ
มาดีใจด้วยนะครับ